สวัสดีครับ ผม nattawat Wongsa นะครับ นักศึกษา ราชมงคลขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเขียนแบบด้วยโปรแกรม SolidWorks นะครับ ก่อนอื่นคลิกเข้าที่โปรแกรม SolidWorks เลยครับ พอเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า หน้าต่าง Windows ของโปรแกรมโชว์ขึ้นมานะครับ เราก็เลือก Part นะเพราะเราจะเขียน part นะครับ ที่จริง มันมีให้เลือกอยู่3ตัวนะครับ คือ Part และ Assembly แล้วก็ Drawing นะครับ ในส่วนของ Assembly ก็คือการเขียน part แล้วมาประกอบกันเป็น Assembly นะครับ คือ Drawing คือ เขียน สำหรับ แบบนะครับ เขียนแบบ ที่เราจะไปสร้างเป็นแบบจริงนะครับ จากนั้นก็เลือกฟอนต์นะครับที่เราต้องการสเก็ตนะครับ เลือก front plane นะครับตอนนี้ เราเลือกสเก็ตครับ ก็วาด คือในส่วนนี้ผมจะ วาดในส่วนของโต๊ะนะครับ จากนั้นก็กำหนดขนาดโดยคำสั่ง Smart Dimension นะครับ ใส่ขนาดที่เราต้องการนะครับ เครื่องหมายถูกไปนะครับ เมื่อใส่ขนาดไปแล้ว ตามที่เราต้องการแล้ว ส่วนต่อไปก็คือ การ extrude นะครับ ชุดของความหนาโดยใช้คำสั่ง extrude bore base นะครับ จะมี ถ้าเราได้ใส่ค่าก็คือความหนาที่เราจะ extrude ออกมานะครับ แล้วก็มี บอกว่า Up to Pressure นะครับ ที่ส่วนนี้ของเลือกบิดนะครับในการ extrude ออกมาคือ ตามที่เราต้องการนะครับ extrude ออกมาคือ 10 มิลนะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกต้องเลย ก็จะได้ความหนาตามที่เราต้องการนะครับ ในส่วนต่อไปเราจะสเก็ตในส่วนของขาโต๊ะนะครับ แล้วก็ คลิก ตรงที่ หน้าที่เราต้องการสเก็ตนะครับเราก็คลิก ก็กำหนดขนาดของ ขาโต๊ะโดย คำสั่ง Smart Dimension นะครับ และความ โต ของ Diameter นะครับ และกำหนด ระยะห่างระหว่างขอบครับ ต่อไปคือการทำให้วงกลมทุกวงเท่ากันนะครับ โดยการกด Ctrl แล้วก็ติ๊ก แล้วก็มาเลือกคำสั่งเท่ากันนะครับ ทุกวงจะมีขนาดเท่ากันนะแล้วก็เครื่องหมายถูกนะครับ ต่อไปคือ การที่เราจะ extrude ขาโต๊ะออกมาโดยใช้คำสั่ง extrude ball base นะครับ การหมุนโดยการแดกเมาส์นะครับ ที่ลูกกลิ้งนะครับ สามารถหมุนได้นะครับชิ้นส่วน เราต้องการให้ขาโต๊ะยาวเท่าไหร่เราก็ใส่ ค่าเข้าไป แล้วก็ติ๊กถูกครับ ก็จะเสร็จแล้วครับในส่วนของขาทำโต๊ะ